สวัสดีครับ ครับกลับมาพบกันอีกครั้งนะครับกับเกม Seven Knights และผมพี่เซฟนะครับ วันนี้นะครับพี่จะมาสอนในการหาประดับนะครับที่เป็น Accessory เนาะโดยที่วันนี้นะครับพี่จะมีอยู่สาม trick นะครับโดยที่ trick แรกก็คือการฟาร์มโดยการใช้ key ทั่วไปนะครับตัวนี้โดยที่ map พี่พี่จะใช้ก็คือแบบสิบสามนะครับนะทำไมต้องเป็นสิบสามนะครับเพราะว่าตรงนี้นะครับพี่จะให้ดูตรงนี้นะครับ สิบสามมีโอกาสลุ้นได้หนึ่งในสี่จักรพรรดินะครับนี่นะสิบสามถึงสิบห้านะครับหนึ่งในสี่จักรพรรดิซุนหงอคงนะครับเนาะโอเคนะครับโดยที่ก่อนอื่นนะครับจะไม่ลืมที่จะใช้ตัวที่เป็น Hot Time นะตัวนี้นะครับแผนที่สิบนะครับเพิ่มอัตรา drop เครื่องประดับนะครับแต่ว่าเปอร์เซ็นต์ได้ค่อนข้างต่ำเลยทีเดียวนะตรงนี้นะครับโอเคนะ เดี๋ยวพี่จะไปตรงนี้เลยนะครับ จำนวน key ที่ใช้ก็คือหนึ่งร้อย key นะครับต่อหนึ่งอันนะโดยที่วันนี้พี่จะฟาร์มอยู่สาม map นะครับ พี่จะฟาร์มที่ map สิบสามนะครับ ด้วยโหมดง่ายหนึ่งร้อย key นะครับ โหมดปกติหนึ่งร้อย key นะครับและที่เป็นสิบหกแบบง่ายนะครับอีกหนึ่งร้อย key นะครับจำนวนสามร้อย key นะครับโอเคนะครับเดี๋ยวเราจะเริ่มกันที่ map สิบขีดสามง่ายนะครับตัวนี้นะชื่อว่าพระราชวังเทพเจ้านะครับ สิบขีดสามง่ายมีคังแจนะครับตรงนี้รีจิงนะครับและ
I won't let
ยูชินนะครับสามตัว ทั้งหมดนะครับจะมีความสามารถในการใบ้นะครับมีหมดสติและเพิ่ม
Starts from what is mine.
cooldown นะครับสามอัน ตัวอัศวินในการฟาร์มที่ดีที่สุดนะครับคือเจฟนะครับตรงนี้นะถ้าใครมีเจฟใช้เจฟนะครับถ้าใครไม่มีเจฟใช้พยัคฆ์เมคานะสำหรับทีมที่เป็นสายกายภาพนะครับทุกอย่างเซตตามนี้เลยนะครับแต่ว่าทีมทีมที่เป็น ตัวเวทเซรานะครับตัวนี้อาจจะไม่ค่อยดีตรงที่ตัวมันกันสถานะไม่ค่อยดีนะครับจะต้องใช้ตัวที่เป็นสไปซ์นะครับ หรือไม่ก็เอลิเซียนะครับ อุชงหรือไม่ก็ริวนะครับสองตัวนี้นะเอามากันสถานะนะครับส่วนต่อไปก็เป็น S debuff ทางสตูแล้วก็คาม่าในการ boost damage ให้เซรานะครับอันนี้จะเป็นกรณีที่เซรามี damage สูงพอนะสำหรับใครที่ damage ไม่สูงพอนะครับสามารถเอารินแทนอุชงได้นะเพื่อ boost damage ขึ้นมานะครับเดี๋ยวพี่จะให้ดูนะเผื่อใครนึกภาพไม่ออกนะครับน้องสำหรับน้องมือใหม่นะครับ อันนี้เป็นกรณีที่เซรายังเลเวลน้อยนะครับไม่สามารถตุ้มเว็บเดียวตายได้นะให้เป็นรินแทนนะครับแต่ว่า มันจะรำคาญในบางทีที่ยูชินนะครับเพิ่ม cooldown นะมันจะต้องใช้ตัวที่เป็นอุชงนะครับเอามากันนะ ตรงนี้นะครับ อ่ะโอเคนะครับในการ set skill นะครับเซราเซตอะไรก็ได้นะครับบนล่างนะครับ อย่างเช่นอันนี้หนึ่งเป็นล่างเนาะสองนะครับเป็นบนอะไรประมาณนี้นะครับ ส่วนเจฟนะครับเจฟจะเหมือนกันนะครับเจฟจะเซต เริ่มมาด้วย skill ล่างนะครับแล้วก็สองเป็นบนนะ เพราะว่าใน wave สองเราต้องการ skill ทะลุ buff นะครับเพื่อเอาไว้ฆ่ายูชินที่มี buff เกราะนะ ถ้าใครมีเจฟเวลสูงนะครับให้ใช้เจฟเวลสูงนะถ้าใครมีเซราเวลสูงให้ใช้เซราเวลสูงนะครับโอเคนะเซตตามทีมที่เรามีเลยนะครับโอเคเราไปดูกันเลยครับหนึ่งร้อย key ว่าเราจะได้ของที่ต้องการหรือเปล่านะครับกับประดับนะ ใน wave แรกจะไม่ค่อยมีอะไรนะครับถ้าเซรา damage สูงพอยังไงก็ทีเดียวตายนะครับ ถ้าไม่ตายสามารถเอาตัวอื่นเป็น skill เสริมได้นะอย่างเช่นคาม่านะครับหรือว่า เอส นะครับเอามา บึ้มใส่ได้เลยนะตรงนี้นะครับ ใน wave ที่สองจะมียูชินใส่เกราะนะครับตรงนี้ ก็ถ้า damage ถึงครับทีเดียวตายนะไม่มีอะไรง่ายๆนะครับตรงนี้จำนวนสามสิบแปดวิเองนะครับก็ผ่านได้นะครับเนาะโอเคนะครับเดี๋ยวเราไปดูกันตอนท้ายนะว่าหนึ่งร้อย key นะครับว่าเราจะได้ของที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ไปดูกันเลย กับตอนท้ายนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันนะครับว่าประมาณหนึ่งร้อยกว่า key นะครับเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับตรงนี้ สิบขีดสาม โหมดง่ายนะครับ ปึ้งคังเจสี่ตัวนะครับไม่มีประดับโผล่มาสักชิ้นเลยนะครับต่อไปก็จะเป็นแบบ สิบขีดสาม แบบปกตินะครับตรงนี้นะครับอัศวินยังเป็นเหมือนเดิมนะครับแต่ว่าตัวนี้พี่ได้ใส่รินมาเพื่อ boost damage เพิ่มขึ้นนะครับโดยที่การ set skill ยังคงเดิมนะครับแต่ว่า wave ที่สองนะจะใช้คาม่ามาเสริมนะครับเพราะว่า ไม่ตายนะครับใส่รินแล้วยังไม่ตายถือว่ามีเลือดที่ค่อนข้างเยอะเลยทีเดียวนะครับในโหมดปกตินะ นี่คือความต่างระหว่างง่ายและปกตินะครับ เนาะ โอเคนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะครับหลังจากนี้นะกับอีกหนึ่งร้อยห้า key นะครับประมาณหนึ่งร้อย key นะครับว่า สิบขีดสาม ปกติเราจะได้อะไรกันบ้างนะครับ ไปดูกันเลย แน่นอนว่าเอารินมาแทนอูชงนะครับความเสี่ยงก็คือโดนเพิ่ม cooldown นะครับถ้ารอบไหนโดนก็รอบนั้นก็นานกว่า รอบอื่นแค่นั้นเองนะครับ โอ้ใส่รินยังไม่ตายเนาะ บางทีก็ตายบางทีก็ไม่ตายนะครับ ของพี่เป็นของอเวกบวกห้า สองชิ้นนะยังไม่พอเลยนะครับ นี่ครับจะเห็นว่าเลือดเยอะเหลือเกินนะครับ ในส่วนของและ passive พี่จะเอาไปแสดงตอนท้ายนะในในหลังจากที่ฟาร์มเสร็จแล้วนะครับ เนาะ โอเคนะครับ เดี๋ยวหลังจากนี้นะครับ ไปดูกันเลยนะ หลังจากหนึ่งร้อยคีย์นะครับว่าเราจะได้ของที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ประดับสักชิ้นนะครับ โอเค ก็จบแล้วนะครับ กับรอบสุดท้ายนะครับ ประมาณร้อยกว่าคีย์นะ ในโหมด สิบขีดสาม ปกตินะครับ เราไปดูกันว่าของที่เราได้จะได้อะไรบ้างนะครับ ตึง โอ้โห กายอีกกว่ารอบที่แล้วอีกครับ กังแจสองกับธาตุอีกหนึ่งนะ ไม่มีชุดด้วยนะครับ อื้อหือ นี่หมดปกตินะครับ โอเค ต่อไปนะครับ จะเป็นแมป สิบขีดหก แบบง่ายนะครับ ตัวนี้นะ มีอัศวินอยู่ห้าตัวนะครับ โดยที่ตัวแรกเป็นคอนโฮนะครับ ไปเจี้ยว นาจา นะครับ พีดำ และตัว ตัวเทโอนะครับนะ เทโอนะครับ พี่ไม่แน่ใจว่าแมปผจญภัยนี้มันจะเป็น undead หรือเปล่านะ แต่ว่าเราเตรียม skill ไปก่อนแล้วกันนะครับ เพราะว่าคอนโฮกับนาจานะครับ โจมตีไปแล้วเลือดจะเหลือหนึ่งนะครับ คือไม่ตายเลยนะ เพราะฉะนั้นนะครับในการ set skill นะครับ เราจะเซตอยู่สองอันนะครับ เผื่อ เผื่อกันกันนะครับ เนาะ ยังไงทีเดียวไม่ตายอยู่แล้วนะครับ ก็เซตไปตามนี้แล้วกันนะ พี่ไม่แน่ใจว่าตัวเทโอนะครับ มันจะเป็น undead หรือเปล่า แต่คิดว่าไม่น่าใช่นะครับ แบบผจญภัยทั่วไปนะ โอเคนะครับ เราจะไปดูกันเลยกับ map สิบขีดหก แบบง่ายนะครับ อีกหนึ่งร้อยกว่าคีย์นะ ว่ายังจะได้อยู่หรือเปล่านะครับ กับตัวประดับที่เราต้องการนะครับในการเซตนะครับ ควรหา skill หลายฮิตไปนะ เพราะว่าคอนโฮพีดำนะครับ เป็นการฮิตหลายๆฮิตนะครับ มันไม่มีทางตายในทีเดียวนะ อย่างเงี้ย เห็นไหมครับ นี่มันจะมี อ๋อ เทโอไม่ใช่ undead นะ เทโอแค่ตื่นมาเลือดครึ่ง ครึ่งหลอดนะครับ ก็ไป skill อะไรก็ได้นะครับ อัน อันต่อไปเนาะ โอ้ยจะเซตตามพี่นี้เลยก็ได้นะครับ อ้าว ตอนแรกมันไม่ตายเหรอก็ถ้าอย่างนั้นเว็บแรกอาจจะเป็นตัว skill นี้ก็ได้นะครับ น้องที่เป็นสองฮิตนะครับ เน้นหลายๆฮิตนะ ห้าเป้าหลายฮิตนะครับ ใช้เวลานานกว่า สิบขีดสาม แบบปกติอีกนะ <laughs> เพราะว่าโจมตีแล้วทีเดียวไม่ตายนะครับ โอเคนะครับ เดี๋ยวเราจะไปดูกันอีกหนึ่งร้อยกว่าคีย์นะครับ ว่า สิบขีดหก จะให้ประดับอย่างที่เราต้องการหรือเปล่านะครับ ครับก็จบรอบสุดท้ายแล้วนะครับ โอ้โห กว่าจะเสร็จนะ หลายชั่วโมงเลยทีเดียวนะ สามคลิปนี้นะครับ สาม สามการฟาร์มนี้นะ โอ้โห มา มาดูสรุปกันครับ กับ สิบขีดหก นะครับ อ่า มีประดับมาหนึ่งอันนะครับ เป็นเสื้อ สาม ชิ้นเนาะ คลังแจ สอง ตัวและประดับ หนึ่ง อันนะครับ โอเค หนึ่งร้อยแปด คีย์นะครับ โอเค เดี๋ยวพี่จะสรุปลงในตารางนะ แล้วเราไปดูที่ตารางกันนะครับ ครับผม เป็นยังไงกันบ้างครับ กับการฟาร์มด้วยกุญแจนะครับ ใน map ผจญภัย สิบขีดสาม นะ ทั้งง่ายและปกตินะครับ และ สิบขีดหก แบบง่ายนะครับ ทั้งหมดนี้ในช่วง hot time เนาะ มีสัตว์เลี้ยง มี skill ผู้เล่น และมีกล่อง main นะครับ ทั้งหมด สิบเจ็ดเปอร์เซ็นต์ นะ ที่เพิ่มเข้าไปในการ drop item นะครับ โอ้โห นี่ขนาดอัดกันสักขนาดนี้แล้วนะ ยังแทบไม่ได้อะไรเลยนะครับ ตรงนี้นะดูจากตารางนะครับ จะเห็นว่านะ พี่โชคดีได้มาที่ สิบขีดหก หนึ่งชิ้นนะครับ ทั้งหมด สามร้อย กว่าแจนะครับ ได้มา หนึ่ง ชิ้นนะครับ โอ้โห เป็น rate drop ที่บัดซบจริงๆนะ อันนี้นะฮะ แล้วก็ได้มอนนะครับ จะเห็นว่า สิบขีดสาม นะครับ มีลุ้มได้ drop หนึ่งในสี่จักรพรรดิเนาะ ตัวนี้นะครับ มอน drop มา สี่ ตัวนะครับนะ จะเห็นว่านะครับ map ปกตินะ จะใช้ key อยู่ สาม ดอกนะครับ ตัวนี้ใช้แจ ใช้แจอยู่ สาม ดอกนะครับ อันนี้ใช้ สอง ดอกนะครับ สอง ดอกนะ เป็น rate ที่ค่อนข้างบัดซบเลยทีเดียวนะ <laughs> มันได้ยากมากๆนะครับ แต่ว่านะ ถ้าใครต้องการนะครับ จะหาประดับด้วยการฟาร์มนะครับ พี่แนะนำให้ฟาร์มใน map ง่ายนะ โอเคนะครับ สิบ สิบ map ไหนก็ได้แหละนะ แล้วแต่ถนัดนะครับ จะเป็น สิบหนึ่ง สิบสาม สิบหก สิบ สิบ อะไรก็ว่านไปนะ แบบง่ายนะครับ ใช้แจสองดอกและมีโอกาส drop ที่ค่อนข้างสูงกว่าแบบปกติที่ใช้แจสามดอกนะครับ อันนี้เป็นข้อสรุปนะ การฟาร์มนะครับ ฟาร์มในแบบง่ายนะครับ ที่ใช้แจสองดอกนะครับ ส่วนใครจะใช้ booster นี้พี่ไม่แนะนำนะ พี่แนะนำให้ใช้แบบธรรมดานะครับ ไม่ booster นะครับ โอเคนะ อันนี้ก็จะมีการคุยกันพอสมควรนะครับ เกี่ยวกับ rate drop ที่เป็น drop อ่าประดับอันนี้นะครับ อันนี้เขาบอกว่าเขาใช้แจไปกว่า แปดร้อย ดอกนะ ได้ ห้า ดาวมา หนึ่ง ชิ้นนะครับ สี่ ดาวมา แปด ชิ้น แปดร้อย ดอกนะครับ โอ้โห ฟาร์มกันวันค่ำขนาดนั้นนะ ได้ประดับมา ห้า ดาว หนึ่ง ชิ้นนะครับ สี่ ดาว แปด ชิ้น เป็นข้อมูลที่มาจากกลุ่มไทย เจ็ดเค นะครับ โอ้โห ตัดสินใจกันเองนะครับว่าเราจะเลือกการฟาร์มในการหาประดับหรือเปล่านะครับนะ โอเคนะครับ อันนี้นะครับสำหรับสายฟรีอันแรกนะครับ โอ้โห เห็นแล้วละเอียดใจเหลือเกินนะ ตัดสินใจอยู่นานนะครับ ว่าจะทำคลิปหรือเปล่านะ แต่ว่าก็เอามาให้เห็นนะครับ พี่ผ่าน สามร้อย แจให้ดูนะครับนะ ต่อไปนะครับ พี่มีอีกสองวิธีนะครับ ในการตัดสินใจให้ให้น้องตัดสินใจนะ หนึ่งครับ คือ การฟาร์ม การฟาร์มหาประดับด้วย ruby นะครับอ่าเป็นยังไงนะตัวนี้ถ้าใครเคยติดตามพี่นะครับพี่ได้เคยทำคลิปไว้นะครับ ตัวนี้นะ นี่นะครับคลิปที่ชื่อว่าพื้นที่ที่ไม่รู้จักก็ฟาร์มได้นะเออนะครับตัวนี้นะ พี่มั่นใจว่าหลายคนอาจจะไม่ดูนะครับไม่ดูนะแต่ว่าตรงนี้นะครับตัวโกดังเงินรางวัลของลูรี่นะตรงนี้นะครับจะมีของรางวัลอย่างนี้นะครับเดี๋ยวสักครู่หนึ่ง นี่นะครับ drop เครื่องประดับห้าดาวหนึ่งชิ้นนะครับหนึ่งชิ้นในการในการเข้าห้องทองของลูรี่ตัวนี้นะในหนึ่งอาทิตย์นะครับเราจะเข้าได้สองครั้งนะครับตรงนี้นะครับโดยที่มีแต้ม หนึ่งพัน นะครับ ต่อไปวิธีในการจะฟาร์มนะครับตรงนี้พี่เคยได้อธิบายไว้ในคลิปที่ชื่อว่าพื้นที่ที่ไม่รู้จักก็ฟาร์มได้นะเออนะครับตัวนี้นะพี่ขอไม่อธิบายซ้ำนะครับพี่จะใช้เสียงในวิดีโอนะครับในการอธิบายให้น้องฟังอีกครั้งหนึ่งนะครับเนาะสำหรับใครที่ฟังเสียงไม่ชัดนะครับอาจจะต้องปรับเสียงเพิ่มขึ้นนะครับหรือไม่ก็ลองเข้าไปที่คลิปนี้นะครับในการฟังคำอธิบายอีกครั้งหนึ่งนะครับตรงนี้พี่จะอธิบายว่าค่อนข้างละเอียดเลยนะครับแต่ว่าคลิปนี้พี่จะให้ฟังคร่าวๆแล้วกันนะที่พี่ได้อธิบายไปคราวก่อนนะครับ
ครับโกดังเงินรางวัลของลูรี่นะครับตัวนี้จะสามารถได้อยู่สามอย่างนะครับก็คือ arena นะครับหอคอยหุบเหวลึกลับและสงครามบอสนะครับในการจะฟาร์มโกดังเงินของลูรี่ได้นะครับพี่แนะนำเป็น arena นะ arena นะครับ ในการกด arena หนึ่งครั้งนะครับจะได้อยู่ห้า point นะครับโดยการฟาร์มนะครับตรงนี้นะครับ ให้ใช้อะไรก็ได้หนึ่งตัวนะครับปล่อยทิ้งเลยนะตัวแต้มของ arena เลยนะครับตรงนี้นะครับ นี่คือวิธีการฟาร์มง่ายและเร็วที่สุดนะครับ
Grant me your serenity and strength.
ทำ rank ให้ระดับที่ตัวเองพอใจนะครับเดี๋ยวเราจะไปดูกันนะว่าทำ rank ไหนได้บ้างนะครับนี่นะครับแม้เขาก็ใช้เหมือนกันนะครับมีหนึ่งตัวเหมือนกันนะ นี่นะครับ อ่ะเดี๋ยว อันดับอันดับอันดับรางวัล นี่นะครับในการจะทิ้ง rank ได้นะก็ต้องอยู่ที่ สี่พันสามร้อย นะครับ แล้วก็ สามพันหกร้อย นะครับ สามพัน นะครับ สามพันสี่ร้อย นะครับ ตรงนี้ ก็คือทิ้งทิ้งแรงไว้ที่ตัวตัวที่เป็นอันอันแรกนะครับตัวนี้นะ ก็ถ้าใครมั่นใจว่ายังไงก็ไม่ผ่านไปอีก step หนึ่งแล้วครับก็หยุดณตรงนั้นแหละแล้ว ฟาร์มตัวที่เป็นโกดังลูรี่นะครับในกรณีที่น้องสนใจที่จะเอาของที่พี่ได้โชว์ในตอนต้นคลิปไปแล้วนะ ตัวนั้นนะครับถ้าน้องโอเคอยากจะได้นะครับฟาร์มนะครับโดยใช้วิธีนี้นะครับ
โอเคนะครับ อันนี้ก็จะเป็นวิธีในการฟาร์มหาตัวประดับ ห้า ดาวนะครับ จำนวน สองร้อย ruby จะได้ หนึ่งพัน point นะครับ แล้ว หนึ่งพัน point เนี่ยเราจะแลกประดับได้ หนึ่ง ชิ้นนะ ตรงนี้นะครับ นี่นะ นี่คือห้าดาวหนึ่งชิ้นนะครับ ที่เราจะได้พร้อมอัญมณีหกดาวอีกหนึ่งชิ้นนะครับ คุ้มไหมถ้าเทียบกับการเอา ruby ไปแลก key นะครับ เพื่อฟาร์มนะครับ พี่มั่นใจว่าคุ้มกว่าวิธีนี้แน่นอนนะครับ เพียงแต่ว่าการฟาร์มใน arena มันก็ก็ต้องแลกพอสมควรเหมือนกันเนาะเพราะว่าเราไม่สามารถข้ามไปอีกระดับหนึ่งได้นะครับ แล้วถ้าสมมติว่าแพ้ขึ้นมามันลดชั้นแน่นอนนะครับเนาะก็ถ้าใครต้องการประดับห้าดาวนะครับ วิธีการใช้ ruby ฟาร์มใน arena ก็เป็นอีกหนึ่งวิธีที่น่าสนใจนะครับ โดยที่หนึ่งอาทิตย์นะครับ จะทำได้สูงสุดสองชิ้นนะครับทำได้สูงสุดถึงสองชิ้นนะ จากตรงนี้นะครับ ตรงนี้นี่นะครับจำนวนครั้งที่สามารถเคลียร์ได้ ศูนย์ทับสอง นะครับเนาะก็คือถ้าครบแล้วนะครับ แต้มครบแล้วเราจะได้พันนะครับ หนึ่งพัน เราก็จะเข้าไปฟาร์มนะครับหนึ่งทีนะครับเนาะในการฟาร์มก็ใช้ตัวประมาณพี่นี้เลยก็ได้นะ ตรงนี้นะครับ
ครับ
นี่นะครับ มีรินนะครับ ยืนหลังนะ คาม่ายืนหน้านะครับ พยัคฆ์เมคายูริเอลิเซียนะครับ ทุกอย่างเซตตามนี้ได้เลยนะครับ หรือว่าใครมีตัวอื่นก็ลองปรับเองดูนะ พี่ไม่แน่ใจว่าแต่ละคนมันจะได้เหมือนกันหรือเปล่านะครับเนาะ ตรงนี้นะครับ อีกหนึ่งวิธีในการฟาร์มหาประดับนะครับ ต่อไปอีกหนึ่งวิธีนะครับ เป็นวิธีที่สามนะ ก็คือการใช้แต้มดาวนะครับ จากเหวลึกลับนะครับ ตรงนี้นะครับที่ร้านค้านะครับ สินค้าทั่วไปนะ และที่เป็นหอคอยหุบเหวลึกลับนะครับ ตรงนี้จะมีการเรียกประดับนะครับ สี่ถึงหก ดาวนะครับจำนวน สี่สิบห้า นะครับ ประดับ หก ดาว สองร้อย นะครับ และแหวนผู้พิทักษ์ หนึ่งพัน นะครับ โดยที่พี่แนะนำนะครับ ให้เริ่มกันตั้งแต่ที่ สองร้อย แต้มเป็นต้นไปนะ หรือไม่ก็เก็บสะสมจนครบ หนึ่งพัน แต้มนะครับ ต่อแหวนผู้พิทักษ์นะ ในกรณีที่ใครมองที่อารีนาระดับสูงๆนะครับ อยู่ไหนวะ นี่นะครับ ถ้าใครใจร้อนนะ เรียกประดับ สี่ถึงหก ดาวนะครับ แต่ว่านะครับ แต่ว่า สี่สิบห้า นะครับ พี่ตีว่าสมมติว่า ห้า ชิ้นคือ สองร้อย นะ ตรงนี้นะ ห้า ชิ้นคือ สองร้อย นะ โอกาสที่น้องจะได้ สี่ ดาวทั้งหมดนะครับ มีสูงมากนะครับ ไอเขียนว่า สี่ถึงหก เนี่ย ยังไงมันก็ได้ สี่ นะ แล้วแต่โชคนะ แต่พี่ว่ายังไงก็ได้ สี่ นะครับ สี่ห้า ชิ้นอะไรประมาณนี้นะ แทนที่เราจะเอา สี่ห้า ชิ้นนะ พี่ว่าเราเก็บ สองร้อย นะครับ เอาประดับ หก ดาวดีกว่านะครับนะ อันนี้สำหรับสายฟรีนะครับ ในการหาดาวนะครับเนาะ ตรงนี้นะครับ สามารถเข้าไปร่วมกิจกรรมที่หุบเหวลึกลับได้นะครับ เดี๋ยวนะ โหลด วันนี้เน็ต สาม บี บี ไม่ค่อยดีเนาะ ตรงนี้นะครับ นี่นะ หอคอยหุบเหวลึกลับนะครับ ตรงนี้พี่ลงไปแค่สองรอบเองนะครับ แต่ว่ามันมีหกรอบนะ มันเก็บสะสมได้นะครับเนาะ เพราะว่าขี้เกียจนะครับ <laughs> ไม่ใช่อะไรนะ อ่ะ เดี๋ยวพี่จะลองผ่านให้ดูหนึ่งรอบนะครับเนาะ ตรงนี้นะครับ ในการเซตก็เราก็เซตให้ให้ผ่านตามเงื่อนไขนะครับ ถ้าเราผ่านได้หนึ่งเงื่อนไขเราก็จะได้ดาวทั้งหมดสามดาวต่อหนึ่งเงื่อนไขนะครับ อันนี้ก็บอกว่าให้ใช้อัศวินโจมตีนะครับ ลงหนึ่งตัวนะ พี่เอาพยัคฆ์เมคาแล้วกันเนาะ ขี้เกียจ ขี้เกียจเลือกนะ ไม่มีอะไรนะครับ สามารถเข้าไปลุยได้เลยนะครับ ตรงนี้ถ้าผ่านครบเงื่อนไขนะครับ เราก็จะได้เก้าแต้มนะครับ สำหรับมือใหม่นะครับ พยายามลงให้ไปไกลเท่าที่น้องจะทำได้นะครับเนาะก็น่าจะผ่านได้ง่ายๆจนถึงชั้นที่สิบห้านะครับ นี่ครับง่ายๆไม่มีอะไรนะครับ เพราะว่าเหมือนเขาจะปรับมีซีซั่นนี้เขาจะปรับให้ง่ายขึ้นนะ ในแต่ละซีซั่นนะครับมันจะ ประมาณหนึ่งเดือนนะถ้าพี่ จำไม่ผิดนะครับเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะ นี่นะครับซีซั่นนะครับของเรานี่ปัจจุบันอยู่ซีซั่นแปดนะครับโดยที่ซีซั่นแปดเนี่ยจะเหลือยี่สิบห้าวันนะก็คือว่าหนึ่งเดือนนะครับจะมีหนึ่งซีซั่นนะครับพอจบซีซั่นเราก็จะได้รางวัลดาวไปนะครับ นะในแต่ละชั้นนะหนึ่งวันเนี่ยเราจะได้สูงสุดคือเก้าดาวนะครับ ไปไกลสุดของพี่ชั้นที่แล้วยี่สิบห้ามันไม่ก็ยี่สิบเจ็ดนะจำไม่ได้เหมือนกันอะไรเงี้ยคือก็ประมาณสองร้อยกว่าดาวนะครับแล้วก็ได้รางวัลซีซั่นอีกประมาณสามร้อยอะไรอย่างเงี้ยครับก็คือหนึ่งซีซั่นเนี่ยมีโอกาสจะได้สูงสุดอยู่ที่ประมาณ ห้าถึงหกร้อย นะครับหกร้อยดาวนะครับเนาะเก็บสองซีซั่นได้แหวนผู้พิทักษ์นะครับเก็บหนึ่งซีซั่นได้ประดับหกดาวสองชิ้นนะครับเนาะก็คือหนึ่งเดือนเนี่ยเราจะได้ประดับหกดาวสองชิ้นนะครับอันนี้อีกหนึ่งทางเลือกที่เราจะหาประดับได้นะ โอเคนะครับตารางอยู่ไหนวะนี่นะครับ หนึ่งเดือนนะครับเราจะได้ประดับหกดาวอยู่ประมาณสองชิ้นนะสองชิ้นนะครับ หรือไม่ก็แหวนผู้พิทักษ์หนึ่งชิ้นนะครับนี่คือหนึ่งเดือนการฟาร์มด้วย arena นะครับเราจะได้ประดับห้าดาวสองชิ้นในหนึ่งอาทิตย์นะครับหนึ่งเดือนเราจะได้ประดับห้าดาวแปดชิ้นนะอันนี้ตีกันง่ายๆเลยนะ อันนี้นะครับแล้วแต่โชคและบุญวาสนาของใครนะครับที่จะมีคีย์มากน้อยแค่ไหนนะครับเนาะ จะเห็นว่านะครับพี่ฟาร์มไปเกือบสามร้อยนะครับดอกมาชิ้นเดียวนะ คิดเองนะครับคิดเองว่าเราจะใช้วิธีไหนในการฟาร์มประดับนะครับแต่ว่าเท่าที่พี่หาได้นะในเกมเนี่ยตอนนี้มันหาได้อยู่สามวิธีนะครับเนาะโดยที่หาได้จากการฟาร์มกุญแจนะครับใช้ ruby แลกใน arena นะครับแล้วก็การลุยขุมเหวลึกลับและเอาแต้มดาวไปแลกประดับนะครับโอเคอันนี้จะเป็นข้อมูลให้น้องตัดสินใจนะครับในการ ฟาร์มหาประดับนะครับ ในการฟาร์มหาประดับแล้วอันนี้เป็นสูตรสุดท้ายแล้วเนาะนี่นะครับสมมุติว่าเราหาพวกสี่ดาวนะครับ สี่ดาวได้หกชิ้นนะครับตรงนี้เราสามารถเอาหกชิ้นที่ว่าเนี่ยมารวมนะครับเป็นประดับห้าดาวได้หนึ่งชิ้นนะครับเนาะโอเคนะครับเมื่อเราได้ประดับห้าดาวครบนะครับก็คือหนึ่งเดือนเมื่อกี้ที่พี่บอกเนาะในการฟาร์ม arena เราได้แปดชิ้นนะครับเราเอาแปดชิ้นที่ว่านะครับมารวมเป็นหกดาวได้หนึ่งชิ้นนะครับ แสดงว่าหกชิ้นเนี่ยจะถูกจะถูกเอามาใช้ในการเป็นประดับหกดาวนะครับแล้วจะเหลืออีกประดับห้าดาวอีกสองชิ้นให้เราใช้นะครับเนาะไม่งงนะครับอันนี้จะเป็นการรวมเครื่องประดับให้ได้เลเวลสูงขึ้นนะครับแต่ว่า เปลืองเลยทีเดียวเนาะใช้ตั้งหกชิ้นเนี่ยคือมันเยอะไปเปล่าแล้วมันปกติมันหายากมากเลยนะแล้วมันมามาใช้จำนวนในการ ในการรวมนี่ก็เยอะอีกนะโอ้โหปวดหัวเลยปวดตับกันไปเลยทีเดียวนะครับเนาะในการฟาร์มหาประดับนะครับ โอเคนะครับ อันนี้ก็เป็น trick ทั้งหมดเท่าที่พี่จะหาได้ในเกมนี้แล้วนะครับเนาะในสลับสายฟรีนะ ไม่รวมการได้จากปฏิทินเมหรือกล่องเมหรืออะไรก็ตามนะครับ อันนี้ไม่รวมนะครับ เราใช้การฟาร์มนะครับในการหานะครับเนาะนี่เป็นตารางที่พี่เอามาให้ใช้ในการตัดสินใจนะครับ โอเคนะครับ อย่างนั้นคลิปนี้ก็จบแต่เพียงเท่านี้แล้วกันนะครับเนาะก็หวังว่าจะมีประโยชน์นะครับ แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้านะครับ วันนี้ก็สวัสดีครับ